ดูดิถ้าดำน้ำจะมองเห็นขึ้นข้างบน
เฮ้ยนี่ขนาดเราเล่นกันตั้งเยอะตั้งแยะน้ำยังไม่ขุ่นเลยเนาะใส่
ไอ้ยะ
เห็นลางๆอะ
งอนงอน
เห็นไหมชัด
ฮะ
เห็นไหมชัด
เดี๋ยวก่อน
เห็น
เห็นชัดชัด
แต่เห็น
ตะกี้กระโดดมาจากไหนเนาะ
ถ้าถ้าสูงแล้วน้ำมันก็จะไม่ค่อย
ไม่
เอ้ยโคตรสูงเลยอะสูงกว่าไอ้นี่
ไม่มองมองขึ้นข้างบนเห็นลางๆ
เฮ้ย
ไปตรงนั้นเลยเอิญ
ฮะ
ตรงนั้นเลย
เนี่ยเหรอ
เออ
ไอ้ที่น่าเกลียดมันเอาอะไรมาไว้เนี่ย เดี๋ยวนี่ก่อน
ไม่ที่สำคัญคือข้าไม่ได้กินด้วย
เออ
โน่นอีกขวดหนึ่ง
ที่โกรธนี่ไม่ใช่
นี่เหรอ
เนอะ
แล้วที่โกรธนี่ไม่ใช่แล้วตัวเองไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสียวเลย
กอดกอดเข่าเลยกอดเข่าลงนี้เลย
ได้กิน
ทุ่มอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เอาข่าวลงมา
ดู ดูพี่เขาอยากโดด
เอ๊ะแบบไม่แบบประจมด้วยเพราะว่าลอยเพราะว่ามีห่วง
เออ โดดดิหนึ่งสอง
โดดดิไม่ใช่ไม่ใช่จม
เฮ้อพร้อมเอาพร้อมกัน พร้อมกัน
แล้วครับเงียบลงแล้วครับ
มันมันไม่ยอมจมอ่ะอุ้ยเมื่อกี้มันไม่
เดี๋ยว
เนี่ย
ทำยังไงก็ไม่จม
สไลเดอร์ลื่นลง
เออไอเนี้ยเอาตรงนี้สิ
เลย
มาแล้ว
แล้วก็เลื่อนลงไปตรงเนี้ย
ตอนนี้เราฟันตีละ
อ่ะโดด
หนึ่ง
หนึ่งสองโดดก่อน
โดสิโดสิ
เร็ว
โดดสิหนึ่งสอง
สุดยอดใส
เนาะ
โดด
เดี๋ยวนี้บนดิ
หน้ามีคนอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรอย่าชนกัน
วันเสาร์กับถ้า วันเสาร์กับถ้าดูบูธขึ้นมาบนนี้เลย
โอ้ เนี่ย แดกกับบะหมี่เก็บก่อนเก็บก่อนยิ่งจะช่วงน้ำน้ำเนาะถ้าอีเนาะ
เอาก่อน
เนาะ
ถ้าช่วงน้ำน้ำหนูว่าน่าจะประมาณน่ะก้อนหินอะ
ชนกันฮะเอาก่อน
เอาลงมาลงมาโดดไหมเอาเอาไม่ลงแล้วมีแล้ว
กระโดดกันไหม
หนึ่ง
ไม่เอา
ใครไม่โดดเป็นหมา
โอ้ย
อะไรจะรุนแรงขนาดนั้น
โหดเลย
วันวันนั้นที่เราไปเล่นสระกันอะไรนะที่สระใครไม่โดดเป็นหมาเนี่ยแหละเออเทนนิสรีบโดดเลยอะ
ไข่ พอไปเดินไปไหน ไม่ใช่ไข่มาขึ้นเป็นแหม
ขึ้นเป็นหมาอันนี้ขึ้นไปเร็ว
เร็วเร็วเอาก่อนสิ
อ่ะโดนลงมาดิ
เอาอย่าเพิ่งร้องนะคุณจะสไลเดอร์ไป
อย่าชนกัน
อ๋อ
อ่ะสไลด์มาสไลด์มา มันลื่นดีตรงนั้นนะ
หนึ่งสองสามเอ๊ะ
แล้วขับ แล้วขับมาจมเห็นเด้อคนใน คนในอย่างเล่นน้ำมาจมน้ำอ่ะ
โอ้ยลอยจัง
อุ้ยหัวหัว
หัวหัวหัว
หัวหัว หัว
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 หัวหัว
ดูระยะด้วย
เฮ้ยเร็วเร็วเอาก่อนที่ละ
มันมีก้อนหินอยู่ตรงเนี้ย
ก็นี่ไง
ไม่เห็นน่ะ
เอิญ
เอ้า
เดี๋ยวก่อน
พี่แนนพี่แนนใบไม้
อ่าลงมาแล้ว
ใบไม้มา
อ้าว ไม่โดดเป็นหมา
เหลือตัวเดียว ไม่เก็บไว้ได้ลงมัน
มา
เอาอีก
อ่าหนุกสนุกสนุก
โอ้โหมันละ มันละ
มา
เอาลง
สุดยอด
ตรงนี้มันมีก้อนหิน
เนี่ย ตรงเนี้ยมีก้อนหิน
เออใช่ เดี๋ยวใช่เลยเมื่อกี้
ตรงนี้ก็มีอุ๊ย
ไอ้อ่อง
อันนี้ก็มีก้อนหิน ก้อนหิน
เฮ้ยพูดช้าๆหน่อย
ช่วยดิ
ก็แม่มละ
พม่าหนูมาจากมอละแม่
จะเอาอย่างนี้ลงมาพูด
แต่เนินสไลด์นี่น่านั่งกว่า นุ่ม
เนาะ
นี่ก้อนนี้จะนุ่มที่หนูนั่งเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้ก็เหมือนกัน
มันลื่นเลย
เอาเจนนี่ลงก่อนเลย
น้ำเป็นสีฟ้าเลยตอนที่พี่เก่า
นี่แหละ
อืมใสมากมาก
พายไปอ่ะ
นั่นพี่
อาจจะแรกฝากถึง
มันยอมลงออกมามันยอมลงทั้งสองคนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน
เดี๋ยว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 
เนี่ยมันขุดจากเนี่ย
ขอมาลงเป็นอย่างไรนะ
มันขึ้นขึ้นไม่ได้มันลื่น
ขอมาลงเป็นอย่าง
แต่บาน่าเชื่อว่าน้ำมันจะน่าขนาดนี้เนาะ
ลงทีละคนนะ อย่าไปลงซ้อนกันนะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแรงมันไอ้บ่ได้
เอาใครจะลงก่อน
แรงเป็นแอ่งที่นี้ไง
เอาทีนี้ลงก่อนทีนี้ลงก่อน
เจนนี่ไปก่อน
เริ่ม
ระวังก้อนหินตรงนี้
แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเอากระสอบทรายกั้นสูงหน่อยสักนิด
ม่วนเลยเนาะ
อ้าว
เดี๋ยวลง
เอิญกลัวอะไรเหรอ
ครูเก่าจะไปโดดบ้าง
พี่แนนนั่งเลยสักรอบเลย
ไม่เอากลัวพี่กระแทกลงทำไงอ่ะ
โอ้ที่เป็นอย่างคนนั้นมันเลือก
เอานี่มันแรงมันแรงความลึกไม่พอ
เออ
เจนี่
พี่พี่ยังสูงกว่าหมูเธอหมูเธอเตี้ยอะ
อืมอืมอืม
โอ้เวลาเขาลงใช่ป่ะ เวลาเขาจะจบอ่ะ มันจะมันจะเบาลงเด้อ
เช้ามันลอย
มันจะเบาลง มันไม่ใช่แบบปุ๊บลงไว้เลย
มาเอาพี่ใจพี่ต้องใจขาใจแข็งหาหาหินอยู่น้องเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
แล้วก็เขาก็เนี่ย
กลัว
พี่แนน
ขึ้นไปเลยปุ๊บลง
เอาลงมันนี่ลงมันนี่
ลงไปเลยแล้วก่อนพี่อย่าเพิ่งโดด
เอ๊ะ
เสียว
โดดต้องต้องโดดให้ไกลหน่อยนะ
เสียวอ่ะ
เฮ้ย ดูระยะด้วยนะเฮ้ย
ดูระยะด้วยนะ ตรงนี้ตรงตรงที่ป้าน้อยอยู่นี่มันก้อนหินนะ
นี่นะก้อนหินอยู่นี่ที่หนึ่งนะ
อ่า ต้องระวัง
บอกมานะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าว
ถ้าจะเดินอะโดดเลยหัวพี่นะ
เฮ้ย กะ กะระยะข้างล่างไประยะข้างบนด้วย
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย
กะระยะข้างบน
กระโดดมาไกล
ไม่กะกะข้างบนด้วยนะเนี่ย
ช่องอะ
อ้าว
ช่องพอดีอะปุ๊บเลย
นี่
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะเหน่งเอ้ย
ตะกี้ตะกี้ครูครูขอ
ใจ
กระโดดจากหน่อย
ใจเต้นตุบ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 
นี่จากนี่กลับมานี่อ๋อใกล้หน่อยปล่อยหน่อยนี่
อืม แล้วมันจะขึ้นไปทำไมวะนะ
น่าจะถ่ายรูปตอนโดดดีนะ
ว้าว
โอ้
ดีนะ
นี่แม่เลย
อะไรนะ
ก็เตี้ยกว่าพี่อ่ะ
ฮะ
เนี่ยก็
อะไรนะ
ไม่หรอกพี่เขาเป็นผู้ชาย ขาแข้งเขาอันนี้
ข้างบนมีถ้ำไม่ใช่เหรอมีอะข้างบนมีอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ห่อนกันมีถาม
ลื่น
อุ้ยเดี๋ยวหนูจะสไลเดอร์หนี
ลื่นจริงนะ
อุ้ยลื่นจริงอ่ะ ไม่ติดมือแล้วนะ
แทงไม่อยู่
อืม
ต้องหาไอ้เงี้ยหาที่มัน
นี่
นี่พักค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นลื่นเลย
กลับไปเลย
เออ
ครูไม่เห็นลื่นเลย
อย่าเพิ่งสไลด์มา
ขึ้นไปอีกหน่อยสิ
เอาเลย
อย่าเพิ่งสไลด์มา
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกหน่อยแล้วก็แล้วก็ไถก้นนะมันจะเป็นเป็น
อุ้ย
ไม่ใช่เอาเท้าลงเอาเท้าลงสิเอาเอาก้นไถลงมาสิก้นไถลงมาเอาเท้า เออ
หัวโคกหัวโคกหัวโคก
โอ้พี่แนน
สไลด์ไม่เป็น
พี่แนนใจถึง กระโดดกลับหลัง
โอ้
โอ้เริ่มกล้ากระโดดไหมกระโดด
เดี๋ยวน้ำหายทั้งบ่อเลยเดี๋ยวกระจาย
อุ้ยข้างบนมีถ้
เออไปเถอะอย่าเปียกไปเข้าถ้ำตอนจะค่ำแล้วนะ
จะ
ทำไมอ่ะ
เข้า เข้าเข้าในมันไม่ใช่มีไฟมีอะไร
เออจริงด้วยมันมืดเนาะ
มีค้างคาวด้วย
ำใช่
รอบนี้ไม่ใช่มีค้างคาว
ถ้าคุณจะเข้าถ้ำคุณต้องเข้ากลางวัน
จะรู้ไงวะ
หนึ่ง
เอ๊ะเอาจริงอ่ะ
สอง
เอาดีๆเลย
ไม่กล้า
ลบลบ
เอาจริงอ่ะ
ช้างช้าง อะไรนะ
พี่แนนเอาแค่ตรงนี้
ช้างน้ำมาแล้ว
แค่ตรงนี้ก็พอ
ไม่เอาไม่กล้า
ไม่ไม่ไม่ต้องลง
เฮ้ย ช้างน้ำในทะเล
พี่แนนแค่ตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง
เอาเด้อห้ามหลบนะ
ระวังระวังจะโดนไอ้นี่นะ
ค่ะ
มันลื่น
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อย่าโดด
ปูกันน้ำ
จะบอกว่าหินที่นี่ไม่ลื่นเนาะ
เอาเด้อขา
ฮะ
หินที่นี่ไม่ลื่น
ไม่ลื่น มันสากตัวนี้นะ
มาเลย
เออ มันแสกด้วย
มันไม่เรียบ
มาเลย
หลบเด้อ
ก็มันสาบก็ดีแล้วไงที่มันไม่ลื่นไง
พี่แนน
จะเลื่อนอะไร
ลื่น
พี่แนนเอานี้
หนึ่ง
สอง
สองคิดทำไมเนี่ย ไม่โดดจะคิดทำไม
แนนตรงนี้ไม่ดีกว่า
ช้างน้ำจะลง
ใจไม่แข็งพออะ
ฮะ
ใจไม่แข็งพอ
เอาเลยเปิดนี่ยังแก้นี่ไม่พอแล้ว
พี่แหมพี่แนนถ้าพี่แนนจะเก่งพอพี่แนนเห็นนั้นเป็นลมแน่เลยผมตอนนี้เล่นอยู่ที่สงขลา
ถ้าพี่แนน
นี่
ลองโดดแล้วจะติดใจ
กระโดด
ใช่
เห็นไหม
อุ้ยพี่อ่านว่าน้ำที่กระเด็นเหรอ
โอ้โห
เจ๊ก็ว่าไปเรื่อย
อืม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 
โอ้พี่แนน
พี่กลัว พี่กลัวที่บอกว่าใครไม่โดดเป็นหมาก็เลยรีบโดด
ถึงจะเป็นหมาก็เป็นหมาหน่อย
ถ้าพี่แนนเห็น พี่แนนเห็นที่สงขลาที่ผมเล่นพี่แนนเป็นลมแน่เลย
โดนใส่
ทำไมอ่ะ
สูงกว่ายอดนี่อีก
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
โดดลงมาแต่ว่าน้ำมันลึกไง
แต่น้ำมันลึกใช่ไหม
อืม
เออ มันก็จะเบาไงเออเดี๋ยวก่อนขอถ่ายวิดีโอไว้แล้วกัน
ว้าว
นี่ไงถ่ายเนี่ย
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่เหรอ อ๋อ
ถ่าย
ฟัง
เหรอ
อยู่
อยู่อ่ะ ฟังอยู่
จะไม่เราจะได้เล่นกับกล้องได้มาเด็กเร็วไปโชว์โชว์หน้าวิดีโอหน่อยจริงเปล่า
อุ้ยบี ตะกี้พี่กี้สุดเสียงเลยบี
จริงป่ะอ้าวเหรอ
วิดีโอก็ถ่ายอยู่
โอ้ยครูไม่เหรอ
น้ำน้ำมันใส
ตายละ
ครูไม่รู้
พอควรนะ
วิดีโอวิดีโอก็ถ่ายเรากรี๊ดมันสุดเสียงเลย
แต่ว่าพี่จะหูกันนี่ มันหูกันตั้งแต่กี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เราตั้งแต่แรกแล้วที่พ่อตั้ง
อืมเออ เนาะ
เออครูไม่รู้
รู้เลย
ก็พ่อลูกถ่ายวิดีโอ
จริงๆครูนึกว่าครูนึกว่าพ่อเขาเอาไอ้ก้อนหินวางไว้กันกล้อง
เออ
กันมันลื่น
ตก เออกันมันลื่น
เอานั้นนี่เอาถ่าย
เอากระโดดที่ล่ะ
เอาดิ
เอาดิ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ดูว่าข้างล่างตื่นเต้นอะไรอีกอะ
กระโดดกลับหลั
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สอง
ไม่เอามาตีลังกาไม่ได้ติดหิน
อ้าว อุ้ยตดเหรอ
เดี๋ยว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 
อันนี้ตดอันนี้ตดเหรอ
น่ะ
อ๋อ
มันมีก้อนหินข้างล่างมันไม่ดูเลยนะมันไม่รู้
หนึ่งสองสาม อุ้ยทำได้ยังไงวะ อุ้ยขึ้นนะ
น้ำเข้าจมูกฉัน
อะไร
อุ้ยทำได้ไงวะ
ทำไม
ตีลังกาเหรอทำไม
นี่ง่ายแบบนั้นอ่ะ
ตีกาหน้าเมื่อกี้
อ๋อ
แบบนั้นง่าย
นึกว่าหลัง เออตีลังกาหลังพูดได้เนาะ เออ
งั้นพี่อย่าทำ
ปุ๊บ
เต้นนี้ไหม เล่นสัตว์น้ำไหม แบ่งทีม
ไม่ไหวอะน้ำเข้าจมูกพี่
เล่นเรื่อง
เออ
อะ
เอ้ย
อ้าวหนึ่งสอง
อุ้ยนี่ก็ได้
บอกพื้นที่โดยด่วนนะฮะ
หนึ่ง
เล็งก่อน
ไอ้พี่หนี
ชนิดนี้ระวังอุ้ยพี่ เจ็บไหม
อุ้ย ยันได้พอดีก็เลยโดดไปดิ
โอ้ น้ำเข้าหูดิ
ตามเข้าปาก
ลอยตัวหน่อยทีลอยตัวหน่อยลอยตัวโชว์โชว์โชว์วิดีโอหน่อยเอาเท้าขึ้นมาเท้าขึ้นมาเท้าขึ้นมา
ได้
อ่าตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีก
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
ฝ่ามือหนึ่ง
เสียงอยู่เสียงอยู่ตรงไหน
เพราะ
เพราะว่าเอาหินไปกั้นตรงนั้น
เสียงเสียงมาแต่ตัวอยู่ตรงไหน
เสียงสะท้อนมาจากฝั่ง
เอ๊ะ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 
ไม่เห็นสะท้อนเลยโอ้หนึ่งเสียท้องเป็นที
มันไม่ล้อหมดเนาะถ้าล้อหมดมันจะ
ไอ้ทำไมวันนี้ลอยตัวไม่ได้
มันจะถีบทำไมอ่ะ
โอ๊ยเมื่อกี้ทำไม
ก็หนูทำอย่างนี้ไม่รู้
ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะเออเท้าไม่ยอมลงพื้นเลย
อุ้ยอะไรอย่าเล่น อย่าถีบ
ที่จะตาย
จะตายแหละ
นี่ใครข้างในเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้สมสมมุติว่าเป็นหัวช้าง
แค่รถต่อปะ
อยากบอกว่าหินก้อนนี้สีสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ย
สีทองอ่ะ
เจ้าอยู่ตรงนั้นเหรอ
น้ำขึ้นอีกเกือบฟุตนะ
เรียกครูเก่าไปตรงไหน
นั่นเหรอยูเพ
โอ้มาหินไปเกินบอก
เอาไปก่อนนะขึ้นหรือเปล่า
ขึ้น
อ๋อดอกไว้
ลงแล้วไง
ดอก
เหมือนเมื่อกี้
ดอกมันก่อนบอก
เหมือนเมื่อกี้ที่ที่แนนไปนั่งอยู่ตรงนั้นน้ำตกไม่ยอมลง
การหายการ
น้ำตกหยุดไหลเลยอะ
การน้ำตกไง
การหายใจเปล่า
ไปนั่ง ไปนั่งตรงตรงน้ำตกแล้วน้ำตกหยุดไหลเลยอะ
ลำน้ำนะ
น้องเอิญ
จ๊ะ
น้องเอิญเก็บตังค์ปีไว้ที่ไหน
เฮ้ยในกระเป๋าคุณครู
อ๋อ
อืม
เอาเอาโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ใครโดด อ้าว
ไม่จม
อ้าวครูเก่าจะโดดอีกคนเหรอ
ไม่โดด
พ่อมาเล่นด้วยกัน
กลัว โดดแล้ว
โดด โดดไม่โดดหรอก
มันยักษ์ตกลงเลยนะ
นะขึ้นแล้วนะตะกี้ขึ้นนะ
ตะกี้เท่าแค่ไหน
ถ่ายครั้งแรกอยู่แค่เนี้ยนะ
เออนี่ อันนี้ได้
ถ่ายครั้งแรกจะอยู่แค่แค่อกแต่นี่ขึ้นมานี่ละเป็นราวนมละเมื่อกี้ลงมาแค่นี้
ไหน เหรอ
คุณพ่อถ่ายวีดีโอไว้ใช่ไหม
กั้น
นาน
ตายแล้วจะกรีดสุดเสียงเลย
คิดคิดทำไม
เอาเขาจะได้รู้ว่าเราสนุกไงกรีดอ่ะ
เหมือนกระโดดจากหอ
แล้วคุณน้อยก็เอาหัวไปโขกให้เลย
อ้าว
ช้าง
เฮ้ยมาจากไหนอันนี้ดอกไม้อะไรดอกไม้วางเลยใช่ไหมพี่ขอก่อน ขอก่อน
ฮะเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
วันนี้มีคนทักว่าหนูดำอ่ะคุณน้อย โอ้โหเครียดเลย
โอ้
โอ้
ถ้าแนนดำนี่กู
หลังใช่ไหมเมื่อกี้
อ่ะ
มัมมี่เลยเนี่ย
ทำได้อะ
หนูจะไป
หลบหน่อยเด้อ
มัมมี่ขาวนะ
ฮึบ
ช่วยหน่อยช่วยกันกดหน่อยแล้วช่วยกันกดหน่อย
ไม่จม
ไม่จบ
น้ำมันผุดมาจากตรงไหนอ่ะ
ลงบน
ทำไมกดไม่จมนะ
ข้างบนเหรอ แล้วก็ไหลลงที่นี่เหรอ
อย่าแล้วที่นี่มันเคยบอกเขามีเคยมาเนาะบอกแต่มีเนาะเมื่อกี้มีคนเล่าเลยี
ม
เนาะปุ๊บ
เปียก
เอาไม่
งอกน้องแบบเปียก
ไอเน่ เล่นได้แข่งดำน้ำไหม
เอ๋
น้องแบบเปียก
ทำไม
ไปเปียก
โดนสี่
หน่อย
ยัง
คน
ยัง ยังดื้ออีก
ได้แข่งดำน้ำเปล่า
ยังดื้ออีก
ป้าพี่เองได้แข่งดำน้ำ
แป๊บนึงหายใจก่อน
ไอ้นี่น้ำเข้าจมูกแน่เลยอ่ะ
นี่หินก้อนนี้มีมีมีแร่
ทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วก็
ทองคำฝังด้วยนะ
น้ำเพิ่ม
ทำไม ทำไมพี่แนน
แน่จุหมาน้อยขึ้นดอยแล้วคุณน้อยอ่ะ
นี่จริงๆ คุณมาดูสิ นี่มีแร่ทองคำฝังด้วย
แน่แน่แน่
จริงๆ ทองคำนี่มันจะมันจะแทรกอยู่ในก้อนหิน
น้อย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไป
ทีละหน่อยทีละหน่อย
ได้กะไปดูแล
อย่างนั้นยกไปเลย
นี่มาดูสิ
ยกไหวมันแหละ
นี่นี่เห็นแบบเนี่ย
อุ้ยมดไออย่างบลูกาดเจ็บ
เขาขาวอยู่เหรอ
นี่แหละสี
อ่ะ
บนไม่ได้
ขาวๆที่เป็นสีทองทองๆเนี่ย
ใช่เปล่า
ก็ตอนนี้มัน
จริงไหมอ่ะ
ทำไม
จริง เขาก็ต้องเอาไปมันมันมันจะกระเพาะหลุดออกมาแล้วเขาก็ไปลอก
มีกระสอบทรายผมสักซาวหน่วยนี่ก็ไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
ฮะแหนน
เจ๊
ถ้ามีกระสอบทรายผมสักซาวหน่วยเนี่ยน้ำจะจะอีนี่
อ่า มันเหม็นวะครู
อีเลย
ค่ะ
เหม็นวะ
อ่ะ
มันมัน
แน่แน่
ห้ามกั้นเหรอ แล้วคุณกั้นยังไงอะ
แน่
เดี๋ยวนี้การ
น้ำมันไหลหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง
เรากินขนาดนี้ละตอนนี้นี่
โอ้ อย่าไปเชื่อ
เตรียม
อย่าไปเชื่อ
ไอ้รางระบายละ
ตรงจริงๆมีแค่เด็ดก็มี
เออ
เอายัง
นี่ก็ไม่คิด
เออ จริง ๆตะกี้ลง
ใครจับอะ
ฮะ
แค่นี้เอง
ใครดูอะ
เดี๋ยวกันกันเทนนิสดูนะเทนนิสดู เดี๋ยวว่าใครขึ้นก่อน
มึง
ก่อนหายใจก่อน
อุ้ยหินก้อนนี้สวยนะเนี่ย ว้ายหินก้อนนี้เป็นรูปหัวใจ
เออ
โอ้โห
เออ
ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน เป็น navy blue
เออไม่ทำไมอะ ชูหมาที่บอยเลย
อ่ะจริงๆมาดูสิเนี่ย เป็นสีน้ำเงินเข้มเลย
คน คนกับคนกำลังมีความรักก็
จริงเด้อ
มองตรงมองตรงนี้ก็เห็นนะ
อย่างเงี้ยแหละ มองอะไรก็เป็นสีเป็นหัวใจ
เอายัง
ฮะอยู่ข้างล่างสีฟ้า
หนึ่ง
อยู่ข้างบนสีนี้
มาหนึ่งหนึ่งเทนนิสดูเดียวหนึ่งสองสามหก
โอเค เอาดูสิใครได้กี่วิ
ดำยังไงหัวโผล่อะ
สิบ
ไม่รู้ว่ามันมันลอยขึ้น
ยี่สิบวิ
ขอชนะ
เอง
พี่ตรงนี้
ฮะ
อืม อันนี้ขึ้นก่อนนิดนึง
หาหา
อ่ะคู่ต่อไป
จะเท่ากัน
หาที่หาหาที่จับที่ว่ามันไม่ลอยดีกว่า
ต่อไป
ข้างล่างเลย
อ่าใช่ต้องจับต้องจับ
โอ้เจ๊
ถ้าถ้าไม่จับแล้วมันลอย
ทำยังไงวะ
เอายัง เอ้ย
เอานับสินับสิสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไม่เขาเขาเขาจับเวลาแล้วเมื่อกี้
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดของภูเขา
เขาจับเวลาแล้วเมื่อกี้
เหรอ
โอ้เขาจับเวลาเมื่อกี้
เหรอ อ๋อ
นาฬิกาครับ
นาฬิกาใช่ไหม เดี๋ยวเรามาแข่งกันไหม
เออน้องเอิญด้วย
แต่เกาะเกาะ
น้องเอิญด้วย
ใช้ใช้วิธีเกาะ เท่าไหร่
สามสิบวิ
โอ้โห
สามสิบวิ
เอายัง
เดี๋ยวดิหายใจก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าหาที่เกาะก่อนสองคน อันนี้สองคนสองคน
ตรงเนี้ยจะมีร่อง แค่แค่แค่เอาเท้าย่อลงก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอเค
หนึ่ง
อ่ะ
ทำยังไง
เกาะนะ
เอิญด้วยไหม
สอง เอาพี่ด้วยพี่ด้วยเอา
เล่นนะ
ดำน้ำ
เอา
อ๋อแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเกาะขอเกาะดีๆก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลาให้เดี๋ยวจับเวลาให้
โอเค
เอาหนึ่งสอง
พร้อม
สองสาม
เริ่ม สิบเจ็ดยี่สิบ
พี่เนชนะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า
เก่งจังเลย
เก่งเนอะ
เย้เราชนะพี่
สามสิบ สามสิบสอง
เออเก่งเก่งสามสิบสองนะ
สามสิบสองวิ มันได้ใจแม่สุดยอดเดี๋ยวน้องทำเวลานะ
เอาเมื่อกี้ผมโดดลง
เพื่อ
อ้าว
เฮ้ยตะเกียตะเกียมันประมาณประมาณใต้ราวนม
อ่าก็ใช่ ตอนนี้
ตอนนี้ขึ้นแล้วถึงจะบอก
อันนี้มันถึงคางแล้วเนี่ย
ข้างหน้านี่น้ำล้นระเบียงแล้ว
เอาแล้วเบอร์
อ้าวเนี่ยโดดตรงนี้ได้เลยเนี่ยต้องนี้เลยนะ
เพราะเมื่อกี้กั้นขึ้นมาอีกประมาณฝ่ามือ
อ่าตรงนี้ตรงนี้มันมีแท่นสำหรับโดด
นะมันจะเห็นรอยรอยน้ำอะรอยน้ำเดิมเห็นไหมนี่นะรอยน้ำเดิม
แนน
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่ารอยน้ำเดิม
ทำไม
เนี่ยก็ฝ่ามือเนี่ย
ยังไงเหรอ
เออ มันก็คือจริงๆ หรือว่าตัวพวกเรามาจมอยู่ด้วย
ไม่ใช่มันไม่มีอะไรกั้น
บังบัง
ถ้าโดดน่ารัก
อ้าวจะคิดด้วยเหรอ
มันมีแท่นโดดอะมีแท่นโดด
เอาหลบหลบหลบพี่เขาหน่อยหลบพี่เขาหน่อย
เดี๋ยวครูเขานั่งสมาธิอยู่
เอา นั่งสมาธิจะทำไมลองดิอุ๊บ
ไม่ได้หรอกเอ้ยเลยตัวลอยแน่
ทำไมครู
เห็นไหมมันลอยเห็นไหม
ลอยอยู่ตลอดวะ มันไม่จมเลยเนี่ย
อ๋อครูเขาจับไว้ข้างหลังนั้น
ครูเก๋า
นะ
แล้วท่อนี้มันต่อไปในถ้ำเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่เขาเสียบมาแล้วทีนี้มันคงหักเป็นท่อน้ำประปา
ท่อประปา
ใช่หรอ
ของหมู่บ้าน เนี่ยเขาต้องเขาต้องมา
เอาดิ
เอาตีละ
มามาซ่อมใหม่
ก็คงได้แค่เนี้ยครับ
หมู่บ้านมีเธอ
เพราะตรงเนี้ย
ทีนี้
ตรงนี้เขาจมอยู่แล้วตรงนี้ใช้ได้ตรงเนี้ยไม่ได้ขยับแน่มันแค่นี้แหละ
เอาตีละ
เขาต้องเขาต้องมาเปลี่ยนใหม่
อ่ามันห้อยอยู่แค่นี้
รอบที่สองมีใจเฟลอะ
ใช่
อ๋อ
ตีทีเบอร์เบอร์
หนึ่ง
ท่อตัวนี้มัน
หนึ่งสอง
สอง
เจาะให้น้ำเข้าว่าแต่ไม่ให้
สาม
แล้วก็หัวหม่งตรงนี้
หินเข้า
ไม่ให้ไอ้
นะ
ไม่มงแล้ว
ที่ผงเข้าไง
นั่นลงไปหน่อย
หนึ่ง
สอง
ทำใจหน่อยทำใจหน่อย
อะไรวะรอบแรกยังโดด อะไรรอบแรกยังโดดได้เลย
ใช่ใช่
สบายมาก
หนึ่งสอง
อย่าให้จังหวะเลยเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมากัน
อ่อน
ไม่โดดไปนะ
ไหนขึ้นไปตัวแล้วน่ะทำไมไม่โดดไป
รู้สึกจะมีเหล็ก
ตกใจหมดนะ
นึกว่าช้างน้ำลง
พี่เองลงมา
เสียว กลัวไม่เอาละ
เฮ้ย ขอบ้าง ขอบ้าง
หัวมงไหมเมื่อกี้หัวหัวมงหินมาแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเทนนิสเห็นเทนนิสเต็มๆเลย กล้องอะคุยยังไงวะ
นั่นนะข้างบนมีถ้ำด้วยแต่คนไม่เข้าไปปืนแล้ว
พอพอตัวลอยแล้ว มันกลัวโดนหินอะ
ถ้าโดดแล้วจะเป็นอะไรไหม
จริง
โดนแล้วก็น้ำน้ำกระจายหายหมดเลย
เทนนิสเราเขาโดด ต้องถอดรองเท้าร้อนขึ้น
เอิญจะโดดเหรอลงมาลงมาตรงนี้เอาหัวหมงอยู่นี่
โดน พี่แนน
รองเท้ากลับมาลื่นเนี่ย
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโดดนะ
โดดก่อนสิเจ๊
พี่นิดมาทางนี้
อะไรจะโดด
ใจไม่แข็งพอว่ะ สูงเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อะไร
ไม้
มันจี้ม้อยอะตังบนอะ
ไม้
ม้อยบอก
ไม้ฮะ
ไม้นั่นน่ะลอย
ไม้มันผุไม้มันผุ
ลอยอยู่น่ะ
เรามีกันแล้ว
ต้องทิ้งยังไงอะ
ฮะ
ลงถ่ายถ่าย
หนึ่ง
ถ่ายลงมา
บอกให้โดดก็
ระวังมาหิน
โดดสิ
กลัวตกมาถึงเลยนะเออ
สูงใช่ไหม
เฮ้ยต้อง
กระโดดฝั่งนู้นดิ
ต้องกะระยะดีๆนะ
รู้รู้รู้ถึงความรู้สึกของพี่หรือยัง
ถ้าโดดต้องโดดมาตรงนี้
ต้องโดดมาให้ตรงกลางกลางๆนะ
โดดต้นปีปุ๊บไปนู้น
โดดมาหน้าปีหน่อยนึงอะ
โดดไปหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
ตรงพุ่งตรงพุ่งมาข้างหน้าหน่อย
ตรงนี้ถ้ามีที่เกาะก็ดีนะ
ดูมันเกินน้ำลาย เร็วๆหนึ่ง
ผลักเลย
มันไม่รอดถึงนะ
หลับตาโดดลงมาเนี่ย หน้าปีเนี่ย
เฮ้ยหลับตาโดดเลยก็โดนตรงนู้นเลย
เฮ้ยลงนู่นนะ โดดมาทางนี้ดี
เฮ้ยระวังตรงนู้นน่ะหลับตาโดดนะ
โอ๊ยไม่โดด ไม่โดดนี่
ก็โดดไปดิแต่เล็งเอาเองอะ
หนึ่งสอง
โอ๊ย
อุ้ยกล้องลืมไหม
ๆเฮ้ยกอง
ลืมไหมเปลี่ยนแล้วมั้ง
ไม่เปียก
ไปหนึ่งสามสอง
ฮะเอาเลย
หนึ่งสองเลื่อนลงมาเลยเลื่อนลงมาเลย
นี่
ว้าวโอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
แบบนี้พอดี
โอ้ย
เอาอีกเหรอ
โอ้ย
ถอดรองเท้า
ครูเก๋าถอดรองเท้าสิ
ถอดรองเท้าเด้อ
ไม่ถอด
ไม่ถอด
โอ้
หัวก็โดนนะเมื่อกี้
เออเสี่ยวกระโดดตรงเนี้ยโอ้
ฮะ
สี่สิบ
อยากโดดมากแต่ใจไม่แข็งพออะ
เนี่ยตอนแรกว่าจะเอาเถาวัลย์มันมีอยู่อันหนึ่งห้อย
ว้าว
ตุ้ม
ทางสามสุกนะ
ถาวรขัดขัดขัดทอนเหตุการณ์นี้ตอนนี้
เออ น้ำสูงขึ้นจริงด้วยรองเท้าลอยแล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่
ลื่นเสีย
ไม่ผ้าขนหมูกูอยู่ไหมน่ะ
อยู่
อยู่ไม่ไงเห็นอยู่
ไปวางต่ำๆก็ได้วางสูง
น้ำเข้าจมูกไหม
อ่า ถ้าน้ำเข้าจมูกเนี่ยแสบ
งั้นงั้นหัวลงดิ
โอ้ตาย
หนึ่ง
เดี๋ยว
ทำใจทำใจ
ทำใจก่อน
ลงมื่นนะ ต้องแน่ใจว่าไม่มื่นมื่นนะหัวจะลงป๊อกป๊อกป๊อก
พี่เน่งอ่ะลงก่อน
คู่หน่อย
อ่าจะขึ้นไฟ
ไม่ไปขึ้นอย่างนี้
อืมเอา
กระโดดก่อนสิกระโดดก่อนสิ
เฮ้ยเด้อ
ไม่โดดที่ปะ
ที่จริงนะถ้าไต่ไต่ไต่ลงมานี่นะ
ไม่ให้พ่อ
แล้วก็กระโดดนี่นะหูแหลมแหลมเลย
เราไปไม้มาจากไหนอ่ะ
มันหล่นไง
มันหล่นเมื่อกี้ไงลมมันพัดไง
เอาเด้อ สองสามปึ๊บ
เก่ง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 
You are winner
เดี๋ยวจะโดดอย่างนี้
ทีนี้ไม่เอาเหรอ่ะ
โดดอย่างนี้นะเดี๋ยว
บึ้ดเรื่องมาเสียวเด้อสิแก
พอครูเก่าซอตีนมาหัน
เนี่ยตรงเนี้ยน่าดู
นี่ก้อนหิน
มุมเนี่ย
ก้อนหินค่ะหนูนั่งตรงล็อกพอดีเลยเนี่ย
และเถาวันนะเออนั่นแหละ
ฮะ
เถาวัน
ตรงนี้เหรอ
ไปโดดปะ
สูงไหมเถาวันนั่นน่ะ
เหมือนควันเลยเนาะ
โดดนี่
กระโดดแบบพี่เอง
เอ๊ะถ้าโดดถ้าโดดจากตรงนี้อะ
ก็ถ้าใจ
สมมติถ้าโดดจากตรงนี้อะ
สกาย
ไก่
กาย
ไกลเกินใช่ไหม
จริงมามาครั้งเนี้ยถ้าเราโดดมาอย่างเงี้ยมันจะโดนนะหัว
ตรงเนี้ยสบายที่สุดละปลอดภัยที่สุด
เออแต่แกคนพอที่สุดแล้วตรงเนี้ย
เอาเอาเอาท่าท่าที่สวยที่สุดกันเลย
ถ้าลูกแมวตกน้ำ
ทิ้งบอม
เอาไปที่อื่น
เดี๋ยว
เอาตีละ
ไอ้นี่ลูกบอม ระวังกระจายใส่กล้องแล้วกู
มันจ้ะเดี๋ยวกูปิดก่อนพอละ
ตอนน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย
คุณน้อยบอกว่าคุณน้อยอยากโดด
พี่แซงโดด
คุณน้อยบอกว่าคุณน้อยอยากโดด
เอา บอกบอกมือให้กล้องหน่อยกล้อง
อ้าว
เฮ้ยจะปิดกล้องแล้วเราต้องโดดแบบ
รถ
โดดก่อนปิดกล้องแล้วต้องโดดพร้อมกัน
เอาไปไปไปขึ้นไป
อุ้ม อุ้มเลยแล้ว
เร็ว
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
โดด กัน
โดดไหม
โดดสิปูด
โดดก่อน
คุณน้อยก็จะโดด
ขึ้นไม่รอด
โดดพร้อมกันเลยดูนะเออโดดทีละคนดิ เฮ้ยไม่โดดที่สูงสูง
ว่าแล้วโดดที่สูงยังก็กลัวดิ
โอ้โห
พี่ขออยู่พี่อยู่ที่สูงแล้วกัน
เดี๋ยวเป่า.